JZB Studio Present มหากาพย์ Final Destination เนื้อหานี้เป็นการ spoil แหลกและขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ อเล็กบาวนิงเนี่ยกำลังจะเดินทางไปทัศนศึกษาที่ปารีสกับเพื่อนๆของเขานะครับ และนี่ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Final Destination ในคืนก่อนเดินทางเนี่ยอเล็กก็รู้สึกแปลกๆตั้งแต่พ่อของเขาทักแล้วครับ ลูกจะไปเที่ยวปารีสเหรอ พ่อไม่มีตังค์ให้หรอกนะ แล้วกูจะเอาเงินที่ไหนขึ้นหอไอเฟล ในคืนนั้นอเล็กกำลังนอนครับ ลมเนี่ยก็พัดเข้ามาในห้องของเขาทั้งที่ไม่ได้เปิดหน้าต่างแม้แต่บานเดียว หรือแม้กระทั่งตอนที่กำลังจะไปขึ้นเครื่อง ก็ยังมีคนแปลกหน้าเข้ามาทัก
ความตายไม่ใช่จุดจบ
ใช่ อย่าลืมทำประกันชีวิตเจ็บป่วยหรือตายเรายินดีจ่าย ทุย คือกูกำลังจะขึ้นเครื่องบินมึงมาทักกูแบบนี้เลยเหรอ ใครแม่งให้หงเฟยหงมาแจกใบปลิววะเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอครับ ในระหว่างที่อเล็กกำลังนั่งขี้อยู่ เขาก็ได้ยินเสียงเพลงของจอห์นเดนเวอร์ ซึ่งก็เป็นนักร้องที่ตายตอนเครื่องบินตก เฮ้ย มึงสะเดาะเคราะห์บ้างก็ดีนะไออเล็ก ในขณะที่เครื่องบินเนี่ยกำลังจะออกนะครับ อเล็กเนี่ยก็ไปทำลายทรัพย์สินบนเครื่องอีก นี่มันเครื่องบินจีนแดงหรือเปล่าวะทำไมมันดึงหลุดง่ายจัง พี่อเล็กแกเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆนะครับ เหมือนจะมีลางร้ายเกิดขึ้น และก็เป็นไปตามที่คิดครับท่านผู้ชม เครื่องบินนี่เกิดขัดข้องขึ้นจริงๆ แล้วเปิดตู้มตายกันทั้งคณะ แต่เป็นเพียงแค่ฝันที่อเล็กเห็น ซึ่งทุกอย่างที่พี่แกเห็นเนี่ยเป็นไปตามสูตรเป๊ะๆครับ ตั้งแต่ดึงที่กั้นเบาะหลังหลุดออก พี่แกเลยคลั่งครับ บอกให้ทุกคนเนี่ยออกจากเครื่องบิน เพราะมันจะ what the fuck boom โดยพี่แกเนี่ยต้องการลงจากเครื่องบินนะครับ ใครห้ามแกเนี่ยแกไม่สนแล้วครับ ชื่ออเล็กบาวนิ่ง แต่ตอนนี้กูไม่นิ่งแล้ว ความโกลาหลทำให้เขาและเพื่อนบางส่วนต้องออกจากเครื่องบิน และเครื่องบินก็ระเบิดจริงๆครับ ตามที่อเล็กเห็น ดูเหมือนว่าจะเป็นโชคดีที่อเล็กและพ้องเพื่อนเนี่ยไม่ตายจากการระเบิดบนเครื่องบิน แต่ที่ไหนได้ครับ ความตายเนี่ยมันย้อนสอนกลับมาฆ่าอเล็กและพ้องเพื่อน เริ่มตั้งแต่เพื่อนซี้ของอเล็กที่สะดุดน้ำยาขัดส้วมโดนเอ็นตากผ้ารัดคอตายคาอ่างอาบน้ำต่อมาอเล็กก็เริ่มเชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะหยุดยั้งความตายที่จะเข้ามาในช่วงเวลาอันสั้นได้ พี่แกก็มาเตือนนะครับว่าทุกคนที่รอดจากเครื่องบินตกเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่มันจะมีใครล่ะที่จะไปเชื่อถ้าไม่เห็นกับตา มึงก็โคตรโง่เลยไปยืนกลางถนนให้เขาชน ต่อมาอเล็กก็รู้ครับว่าใครเนี่ยจะเป็นรายต่อไป ซึ่งก็เป็นอาจารย์ของอเล็กเนี่ยแหละครับที่จะถูกความตายฆ่า อเล็กเนี่ยก็จะมาเตือนครับ แล้วดูมันมาเตือนครับ มึงก็มาแบบเคาะบ้านดีๆก็ได้ มึงมาตะล่อมตะล่อมแถวบ้านเขาอยู่เนี่ยเขาก็คิดว่ามึงเป็นโรคจิตนี่ไอ้เหี้ย อาจารย์แกเลยโทรบอกตำรวจเนี่ยให้มาจัดการกับอเล็กครับ ทั้งที่อเล็กเนี่ยยังไม่ได้เตือนอาจารย์เลยครับ ส่วนการตายของอาจารย์เนี่ยเริ่มจากการที่คอมเนี่ยระเบิดใส่หน้าก่อนครับ แล้วเศษกระจกหน้าจอคอมเนี่ยมันไปทิ่มคอแกครับ หน้าจอคอมมันควันขึ้นขโมงซะขนาดนั้น มึงก็ยังชะโงกหน้าไปดูอีกเนาะอาจารย์ เท่านั้นยังไม่พอครับ บ้านของอาจารย์ยังไฟไหม้อีก อาจารย์เนี่ยก็พยายามจะหยิบผ้านะครับเอามาซับเลือดตัวเอง แต่ผ้าเนี่ยดันไปตั้งไว้ตรงมีดครับ แน่นอนครับมีดเสียบหน้าอก อเล็กเนี่ยที่เพิ่งถูกปล่อยมาเนี่ยก็จะมาช่วยอาจารย์นะครับ แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้ว แล้วบ้านของอาจารย์ก็ระเบิด ความชิบหายทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพียงเพราะหน้าจอคอมพิวเตอร์ มึงเล่นเอาซะบ้านบึ้มเลย ต่อมาไอ้คาร์เตอร์เนี่ยมันอยากลองของครับ พี่แกเนี่ยเอารถยนต์ไปจอดตรงที่กั้นทางรางรถไฟ ไอ้เหี้ยเอ้ยคนปกติเขาไม่อยากทำกันหรอกมีมึงนี่แหละคนเดียวบ้าคือบักคุ้ยเสี่ยงเนี่ยมันขี่มาดครับคือมันกะจะให้รถไฟเนี่ยเข้ามาใกล้ๆมันครับแล้วมันก็จะสตาร์ทรถขับหนีออกไปไม่ให้รถไฟเนี่ยชนมันครับมันเอาความคิดส้นตีนนี่มาจากไหนวะเนี่ยและกลายเป็นว่ารถของมันเนี่ยสตาร์ทไม่ติดสมน้ำหน้ามึงไอสัตว์เนี่ยแหละไม่ใช้ไดเกียวจะถอดเข็มขัดที่ติดอยู่ก็ถอดออกไม่ได้ไงละมึงมัวแต่ขี้เก๊กเดือดร้อนอเล็กที่ต้องเข้าไปช่วยเสี่ยงชีวิตเพื่อให้คาร์เตอร์รอดกลายเป็นว่าความตายเนี่ยได้ข้ามผ่านตัวคาร์เตอร์ไปแล้วและส่งต่อให้บิลลี่ที่โดนอะไหล่รถยนต์ของคาร์เตอร์ปาดจนหัวขาดต่อมาอเล็กเนี่ยก็วางแผนที่จะหยุดยั้งความตายต่อนะครับและได้ทำการช่วยเหลือเคียร์ให้รอดจากความตายซึ่งตัวอเล็กเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บในการช่วยเหลือครั้งนี้หกเดือนต่อมาเนี่ยสามผู้รอดชีวิตจากการตกของเครื่องบินเนี่ยไปนั่งดื่มชิวๆกันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งนะครับผมในขณะที่ทั้งสามกำลังดื่มเนี่ยอเล็กเนี่ยก็รู้สึกมีลางสังหรณ์ไม่ดีอีกแล้วนะครับเลยขอตัวกลับก่อนทางด้านของเคียร์เนี่ยสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างก่อนที่ป้ายเสาไฟจะหล่นลงมาทับอเล็กแต่ก็ได้คาร์เตอร์เนี่ยช่วยชีวิตไว้ได้และก็มีป้ายอีกอันหล่นลงมากำลังจะทับคาร์เตอร์จบภาคหนึ่ง Final Destination ภาคสองคิมเบอร์รี่คอแมนเนี่ยกำลังจะเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนๆครับระหว่างที่จอดรถติดไฟแดงเนี่ยก็มียายแปลกหน้าเข้ามาหาเธอครับยายเขาขายพวงมาลัยเปล่าวะนอกจากนี้ตอนที่เธอขับรถอยู่เนี่ยก็เห็นเด็กคนหนึ่งครับและดูมันเล่นครับไอสัตว์แม่งหน้าตบเกียนแตกจริงและดูมันยิ้มครับและเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจริงๆครับเมื่อรถบรรทุกต้นตะเคียนเนี่ยเกิดโซ่หลุดทำไม้ตกก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนครั้งมหึมาทุกคนเนี่ยถูกฆ่าตายหมดแต่เป็นเพียงเพราะนิมิตที่นางเอกเห็นเท่านั้นซึ่งสิ่งที่เธอเห็นเนี่ยโคตรแม่นครับมียายแก่เนี่ยเข้ามายืนเคาะรถเธอจริงๆเธอจึงเอารถเธอเนี่ยไปจอดขวางถนนเพื่อเปลี่ยนตายไม่ให้ตายซะเลยซึ่งก็มีไอ้หนุ่มพียาตำรวจใส่หมวกขาพ่อมึงเหรออันนี้ผมกวนตีนเฉยๆนะครับไอ้หนุ่มใจร้อนจอมซิ่งคนท้องกับใครหนังมันไม่ได้บอกมนุษย์เงินเดือนหัวจะเถิกไปไหนวะเนี่ยสิงบิ๊กไบค์ผิวดำไว้เข่าทำหน้าอย่างกระโดนเมียด่ามาและลูกชายใส่แว็กเซ็ตผมกับคุณแม่ขี้สงสัยบุคคลเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ยเป็นผู้รอดชีวิตจากการระเบิดบนท้องถนนนะครับยกเว้นผู้เพื่อนของคิมนะครับที่ถูกรถชนระเบิดตายผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยไปนั่งคุยกันที่สถานีตำรวจนะครับซึ่งคิมเนี่ยกล่าวว่าเธอเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าทั้งหมดเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นกับอเล็กตอนที่เครื่องบินตกและเธอเชื่อว่าความตายเนี่ยจะตามมาฆ่าคนที่รอดซึ่งแน่นอนครับว่าในนั้นไม่มีใครเชื่อและคนที่ตายคนแรกนี่ก็คือไอ้หนุ่มจอมซิ่งแหละครับแล้วพี่แกเนี่ยเพิ่งถูกหวยด้วยดูซื้อของเข้ามาเต็มบ้านเลยหลังจากที่ถูกหวยเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนครับซื้อนาฬิกาเหลี่ยมทองมาใส่นะคนที่ไม่รู้จักเนี่ยก็โทรเข้ามาไอ้เหี้ยกูถูกหวยเนี่ยไม่รู้ใครเป็นใครโทรเข้ามาหากูดีจังเรื่องของเรื่องก็คือพี่แกเนี่ยทำแหวนเพชรตกลงไปในท่อล้างมือครับแล้วแม่งเสือกเอามือที่ใส่นาฬิกาเข้าไปล้วงมันก็ติดนี่ไอ้ควายไฟเนี่ยก็ไหม้บ้านแกครับคือแกเนี่ยหนีรอดตายจากไฟมาได้นะครับแต่เสือกมาลื่นสปาเกตตี้แล้วโดนบันไดตกใส่ทะลุตาแตกตายห่าสวยจริงๆถูกหวยมายังไม่ทันได้ใช้เงินเอาไปใช้จัดงานศพซะแล้วทางด้านของคิมเนี่ยก็เดินทางไปหาเคียร์นะครับซึ่งเคียร์เนี่ยเป็นเพียงคนเดียวนะครับที่มีชีวิตรอดอยู่จากในภาคที่หนึ่งเคียร์เนี่ยบอกว่าความตายจะย้อนกลับมาฆ่าทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่คิมขอให้เคียร์ช่วยแต่เคียร์เลือกที่จะไม่ช่วยคิมทำให้คิมโมโหและ fuck you ใส่เคียร์ต่อมาคิมเนี่ยเดินทางไปหาพี่ตำรวจและเห็นนิมิตเป็นนกพิราบซึ่งคนต่อไปที่จะตายก็คือไอเด็กใส่แว็กเซ็ตผมตั้งนี่แหละครับคือคิมกับพระเอกเนี่ยก็มาเตือนเขานะครับเรื่องนกพิราบที่จะเกิดขึ้น
นกพิราบ อะไรนกพิราบ
คือเขาจะมาเตือนมึงเรื่องนกพิราบไม่ใช่ให้มึงไปวิ่งไล่นกพิราบไอ้สัตว์ต่อมาเคียร์เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะมาช่วยนางเอกนะครับและได้ทำการเรียกทุกคนเนี่ยมานั่งประชุมกันเพื่อหาวิธีการจัดการกับความตายและคนที่ตายคนต่อมาก็คือคุณแม่ของไอ้หนูนกพิราบเลยครับคือเจ๊แกโดนลิฟต์หนีบจนหัวขาดครับบางครั้งกูดูหนังเรื่องนี้จนระแวงไปแล้วไอ้สัตว์คือไปที่ไหนๆมึงก็สามารถตายได้อะโอ้โหจนกูกลัวหมดแล้วตั้งแต่นกพิราบแล้วต่อมาพวกคิมเนี่ยก็พากันไปตามหาผู้หญิงท้องนะครับระหว่างที่เดินทางเนี่ยรถเกิดยางแตกครับเสียหลักพุ่งเข้าไปชนกับท่อเหล็กนะครับโชคดีที่ท่อเหล็กไม่ทิ่มหัวเจ๊มนุษย์เงินเดือนครับจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับทำให้พี่ดำเนี่ยบาดเจ็บนะครับและก็มีไอเด็กหนุ่มหน้าเอ๋อคนหนึ่งนะครับที่เกือบโดนรถชนซะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้พี่เมากัญชาช่วยไว้นะส่วนเจ๊มนุษย์เงินเดือนที่ทำท่าจะรอดจากการโดนเหล็กเสียบหัวนะครับคือพี่แกเนี่ยติดอยู่ในรถออกไปไหนไม่ได้นะครับต้องให้คนมาช่วยแต่ไอคนมาช่วยเนี่ยแกทำแรงไปหน่อยครับเล่นเอาอีเจ๊เนี่ยตายทันทีครับคือพี่แกทำแรงจนเอาถุงลมนิรภัยเนี่ยพุ่งออกมาจากพวงมาลัยไปกระแทกใส่หน้าอีเจและหัวอีเจเนี่ยไปเสียบกับท่อเหล็กตายครับตกลงมันเป็นถุงลมนิรภัยหรือมหาภัยวะนั่นเท่านั้นยังไม่พอครับบุหรี่ที่อีเจแกสูบเนี่ยมันตกลงพื้นนะครับแล้วมันทำปฏิกิริยาลูกโซ่ครับเกิดเป็นชนวนไฟจนรถระเบิดครับท่านผู้ชมโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเวอร์จนขอนไม้ที่ล้อมไปด้วยลวดเหล็กเนี่ยมันกระเด็นมาโดนพี่เมากัญชาครับผมจนพี่แกเนี่ยตัวขาดออกเป็นสามส่วนปิ้งย่างแดกได้เลยครับไม่ใช่ละต่อมาผู้หญิงที่ท้องเนี่ยปลอดภัยนะครับก็คือคลอดลูกออกมาได้ตามปกติไม่มีการตายกันเกิดขึ้นคนที่ตายนี่ก็คือเคียร์จากภาคหนึ่งนะครับอุตส่าห์รอดมาได้มาตายหาในภาคนี้และตายพร้อมพี่ดำด้วยนะครับคือไอพี่ดำเนี่ยมันมารักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้นะครับแล้วแก๊สเนี่ยเกิดระเบิดขึ้นนะครับตายกันทั้งสองคนเลยในตอนจบภาคสองเนี่ยนางเอกเนี่ยจมน้ำนะครับแต่ก็ได้พระเอกเนี่ยมาช่วยเอาไว้ทั้งสองคนเนี่ยรอดปลอดภัยจากความตายนะครับต่อมาทั้งสองคนเนี่ยได้รับเชิญให้ไปกินอาหารนะครับแต่จำได้ไหมว่าไอเด็กเอ๋อที่ว่าเคยโดนพี่เมากัญชาช่วยไว้ได้นะครับเขารอดตายมาได้จากครั้งที่แล้วซึ่งแน่นอนว่าความตายได้ย้อนกลับมาฆ่าเขาแล้วจบภาคสอง Final Destination ภาคสาม Final Destination ภาคสามเนี่ยเป็นเรื่องราวของเวนดี้นางเอกสาวแสนสวยสุดน่ารักอะที่ไปเที่ยวสวนสนุกกับเพื่อนๆนะครับและเธอนี่ก็เริ่มรู้สึกแปลกๆครับเหมือนจะมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นจากนั้นเธอก็ไปขึ้นรถไฟเหาะตีลังกาและเห็นนิมิตว่าเหล่าเพื่อนๆของเธอตายแน่นอนครับว่าเวนดี้เนี่ยไม่ต้องการที่จะตายเธอจึงขอให้ทุกคนลงมาก่อนที่เหตุร้ายนั้นจะเกิดขึ้นมีเพียงแค่เก้าคนครับที่ลงมาส่วนคนที่ไม่ยอมลงมาเนี่ยก็ตายตามฝันร้ายที่เวนดี้เห็นคนอื่นก็พากันเซ็งครับผมชีวิตผ่านอะไรมาตั้งเยอะไม่ตายมาเจอเวนดี้เห็นนิมิตครับต้องมาตายเลยและเพื่อนของเวนดี้ก็เริ่มพากันตายอย่างสยดสยองไม่ว่าจะเป็นสองสาวที่โดนไฟเผาตายในห้องอบผิวโดนใบเลื่อยรถเจาะสมองจนเละแม้แต่การเล่นกล้ามก็ยังฆ่าคุณได้ครับเวนดี้เนี่ยก็มาเตือนเพื่อนของเธอนะครับที่เป็นนักกีฬาแต่ไอเนี่ยก็มัวแต่โม้ครับผมคือออกกำลังกายหนักจนดาบที่มันติดอยู่ข้างบนเนี่ยหลุดลงมาครับผมแต่ไม่ทำให้พี่แกตายได้ครับแล้วดูครับพอพี่แกไม่ตายแกโม้ใหญ่เลยครับ
ฉันบอกแล้วไหมเควินฮะความตายต้องหลบไปฉันเกิดมาเพื่อชนะเควินน้อยฉันคือผู้ชนะ
โอ้ยบักคากิมหัวมึงเอ่ยดาบหล่นไม่ตายครับเสือกตายกับอุปกรณ์เล่นกล้ามบักซัวและยังมีการตายสุดสยองจากตะปูในตอนจบเนี่ยพระเอกเกือบจะโดนไฟระเบิดใส่หน้าตายแล้วแต่ได้นางเอกเข้ามาช่วยไว้ผมคิดว่าภาคสามเนี่ยเป็นอีกภาคหนึ่งที่ตัวละครแม่งโชคดีก่อนตายจริงๆครับยกตัวอย่างเช่นฉากในตอนจบที่เพื่อนของเวนดี้เนี่ยโดนพลุไฟยิงเข้าใส่เสือกไม่ตายแต่เสือกไปตายกับเสาไฟที่โดนพลุยิงเข้าใส่ไอชิบหายเอ้ยมึงจะให้กูโชคดีเพื่อมาตายทำไมวะตั้งแต่ไอ้นักเล่นกล้ามแล้วห้าเดือนต่อมาสามผู้รอดชีวิตเนี่ยไปเจอกันที่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับโดยบังเอิญและเกิดเหตุรถไฟฟ้าขัดข้องนะครับทำให้เพื่อนทั้งสองของเธอถูกฆ่าส่วนการตายของเวนดี้เนี่ยเธอถูกรถไฟชนนะครับผมแต่เป็นเพียงแค่นิมิตเท่านั้นนะครับซึ่งเวนดี้เนี่ยเห็นมันนะครับและพวกเขาจะสามารถรอดตายได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เพราะหนังแม่งเสือกจบก่อน Final Destination สี่ นิกและกลุ่มเพื่อนของเขาเนี่ยได้ไปดูการแข่งรถณสนามแห่งหนึ่งครับแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่ออยู่ดีๆรถที่แข่งอยู่เนี่ยพุ่งเข้าชนใส่ที่กั้นคนดูเกิดเหตุระเบิดขนาดใหญ่ขึ้นเป็นวงกว้างจนกระทั่งอัฒจันทร์พังผู้คนวิ่งหนีตายแม่งเวรจริงๆสร้างสนามแข่งรถมาหลายปีไม่เคยพังพอมึงมาเห็นนิมิตแม่งพังเลยสัตว์นิกรู้สึกตัวขึ้นและรู้ว่าภาพที่เกิดขึ้นเป็นนิมิตที่เขารู้ล่วงหน้านิกได้ออกจากสนามพร้อมกับคนกลุ่มหนึ่งครับและการโกงความตายครั้งนี้จึงเกิดขึ้นอีกครั้งแน่นอนว่างวดนี้ความตายกลับมาฆ่าพวกเขาแต่ฆ่าในรูปแบบที่ตายโง่กว่าเดิมยกตัวอย่างเช่นโดนรถของตัวเองเกี่ยวขาแล้วติดไฟระเบิดตายซะเองหรือจะเป็นการที่เด็กเนี่ยไปโยนหินใส่ป้ายจนคนตัดหญ้าเนี่ยต้องไล่ไปครับ
ไอ้เด็กสองคนมันโง่หรือไงวะ ไปที่อื่นไป
แล้วมาดูแม่แกครับแกจะบอกเด็กๆว่ายังไง
โอเค มานี่เด็กๆ เอ่อ แม่จะให้เงินเธอสองคนไปเล่นเกมอีกชั่วโมงหนึ่ง
ช่างเป็นคุณแม่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆคือคนอื่นนี่โดนด่าเลยแหละครับแต่อันนี้คือให้เงินไปเล่นวิดีโอเกมและสิ่งที่ทำให้เธอตายเนี่ยก็คือลูกๆเลยแหละครับเพราะว่าลูกๆเธอเนี่ยโยนก้อนหินใช่ไหมและก้อนหินเนี่ยมันไปโดนเข้ากับรถตัดหญ้าเด้งไปโดนตาเธอตายทันทีเขามีแต่กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่อันนี้คือปาหินให้คนตัดหญ้าฆ่าแม่เท่านี้ยังไม่พอครับยังมีการตายที่สยองอ้วกแทบพุ่งอันนี้อีกเช่นโดนแก๊สอัดลมเนี่ยพุ่งไปอัดตัวเองเข้าไปชนกับรั้วเหล็กจนเนื้อนี่ฉีกออกเละไม่เป็นท่าเลยครับขนลุกไอสัตว์หรือแม้กระทั่งโดนดูดดากจนตายครับตายได้โคตรสะทุนบัดซบเลยโดน burn ดากจนตายในตอนจบเนี่ยพระเอกเนี่ยเห็นนิมิตนะครับว่าโรงหนังจะระเบิดพี่แกเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยนางเอกแล้วก็หยุดยั้งการระเบิดของโรงหนังเอาไว้ได้ถือว่าช่วยได้หลายชีวิตเลยแหละครับงานนี้สองอาทิตย์ต่อมาคนที่รอดเหลืออยู่เนี่ยมานั่งกินกาแฟที่ร้านแห่งหนึ่งครับและพวกเขาก็คิดว่าพวกเขาโชคดีที่รอดตายมาได้แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาคิดผิดล่ะถ้าเกิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกโยงให้พวกเขาถูกฆ่าตายที่นี่ล่ะเราทุกคนไม่สามารถโกงความตายได้จบภาคสี่ Final Destination ห้า ระหว่างการเดินทางด้วยรถบัสเนี่ยแซมได้เกิดนิมิตว่าเขาและเพื่อนๆเนี่ยได้จบชีวิตลงจากการพังของสะพานแซมเนี่ยเมื่อเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้านะครับเขาจึงพาแฟนสาวและเพื่อนๆของเขาเนี่ยออกจากรถบัสทันที ในภาคห้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาจัดเต็มความตายแบบสยดสยองจริงๆ เรียกได้ว่าใครที่กินข้าวอยู่เนี่ยพอได้เห็นฉากการตายแต่ละคนเนี่ยอ้วกแทบพุ่งเลยครับ เช่น ฉากการตายจากยิมนาสติก หรือฉากตายของไอ้แว่นที่ไปขโมยบัตรนวดของคนในที่ทำงานนะครับหวังจะไปนวดกับสาวสวยสุดสะบึมแต่ที่ไหนได้กลับได้มนุษย์ป้ามานวดให้แทนน่าสงสารเขานะครับอย่างที่บอกว่า Final Destination เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะโชคดีก่อนตายไอ้แว่นก็เช่นกันครับคือในห้องพี่แกเนี่ยไฟไหม้ครับพี่แกเนี่ยรอดจากไฟได้ครับแต่ดันไปตายกับรูปปั้นหลวงพ่อ และนี่ยังไม่รวมไปถึงฉากผ่าตาที่สุดสยองก่อนจะสะดุดตกตึกลงมาตาย ในตอนจบเพื่อนพระเอกเนี่ยพยายามที่จะฆ่านางเอกครับเพราะเชื่อว่าถ้าเขาฆ่านางเอกได้เนี่ยถือว่าจะเป็นการส่งคนมาตายแทนเขาอารมณ์ประมาณหนังผีไทยเลยหาตัวตายตัวแทน และก็เป็นพระเอกนี่แหละที่เข้ามาช่วยเอาไว้ได้สองอาทิตย์ต่อมาพระเอกเนี่ยไปขึ้นเครื่องบินนะครับและได้เห็นพวกอเล็กจากในภาคหนึ่งที่โวยวายอยู่ และแน่นอนครับว่าเครื่องบินเนี่ยระเบิดและแซมเนี่ยก็ตายไปในที่สุดส่วนคนที่ทำท่าเหมือนจะรอดตายจากการพังของสะพานสุดท้ายก็ตายอยู่ดี และนี่ก็คือมหากาพย์ของภาพยนตร์ Final Destination เป็นยังไงกันบ้างเลยครับกับมหากาพย์ภาพยนตร์ในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดตัวผมขออภัยด้วยนะครับถ้าคุณชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตามช่อง JZB และ Facebook Fanpage ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับสนับสนุนโดย Snow App
See, it's very divine, you're one of a kind, but you mash up my mind. You have to get declined, oh Lord.
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
Snow App.